วันนี้เราจะไปตกปลาเช้ากันที่ lake ที่รีสอร์ทนะ เดี๋ยวจะเห็นมันจะมีแรคคูนมันกำลังกินอาอาหารแมว เห็นไหมเห็นไหมเห็นแรคคูนไหมเออมันแอบมากินอาหารแมว นี่ <laughs> มาขโมยอาหารแมวของรีสอร์ทกิน นี่ นั่นนั่นก็ก็เอามือล้วง <laughs> แล้วก็กิน เดี๋ยวแมวมาแมวโกรธแย่เลย เดี๋ยวนะ ถ้าเราเดินไป พยายามไม่ให้มันตกใจ <laughs> ขโมยอาหารแมว แรคคูนขโมยอาหารแมว เออ ก็ยังไม่ยอมไปเนาะ เราเดินเข้ามาใกล้ก็ยังแบบ เออ ไม่ยอมละทิ้งอาหารแมว <laughs> ตาก็มองมือก็เอื้อมไปจับ อ่ะ นี่ กิน กินใหญ่เลย เออ นี่ ทำจานข้าวเขาหกด้วยนะนั่นน่ะ เออ <laughs> อ่ะ เออ ไม่กลัวคนด้วย เออ หิวหรือเปล่า ตัวอ้วนปุ๊กเชียวหิวยังไงเนี่ย หืม อืม กิน อืม อย่างอร็ดอร่อย อืม <laughs> หน้าเหมือนหมีโคอาล่า อ่ะ ไม่กลัวคนนะเนี่ย เออ อ่ะ โหกรอบเชียวได้ยินเสียงไหมแหมกรอบอร่อย โอ้ย กรอบอร่อย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของอาหาร เจ้าของอาหารนั่งอยู่ที่ริมทะเล เอ้ย ไม่ใช่ริมทะเล ริมเลค เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไป ดูเจ้าของอาหารแมว <laughs> ก็คือแมว <laughs> ที่โดนขโมยอาหาร โอ้ย น้องแมว โดนขโมยอาหารซะละ ไม่ได้รู้ตัวเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของอาหารหน่อย เจ้าของอาหารนั่งเรือเล่นอยู่ตรงนู้น
This would be a cool place to have a wedding,
Oh, I think so.
wedding and reception.
โอ เค
Oh, yeah.
Everybody could go out and go fish and play.
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูเจ้าของอาหารนะ นี่ คุณเขามา เอ่อ นั่งเรือเล่น แต่ว่าอาหารเนี้ยโดนแรคคูน <laughs> ขโมยกิน อ่ะค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่า ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของอาหารค่ะ นั่งเรืออยู่ นั่งเรืออยู่ เอ้ย จะกลับบ้านแล้วเหรอ อุ๊ปส์ อุ๊ย ขอโทษ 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 ทำโทรศัพท์หล่น อ่ะ กลับไป ไปดูอาหารที่แรคคูนกิน โอเค